อ้าว
อ้าวฟังงี้
潘静平。
ดูบ่ฮุกยาเหรอ
对。
ก็มีบ่หู
อ๋อ
เป็นหน่อบ่โตกังเหรอ
啊，对对对。
ก็มีบ่หูโตกังอ่ะ
啊，是哦是哦。
เป็นหน่อก็ฮุกยาดูกังเหรอหูบ่
嗯。
หัว
对对对。
เออนั้นว่าฮุกยา
嗯，对。พูดอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย你说什么？我听不懂啊。
ค่ะ จากวิดีโอนะคะก็จะเห็นได้ว่าผู้หญิงทั้งสองคนเนี่ยไม่สามารถสื่อสารกันได้เข้าใจค่ะก็เนื่องจากผู้หญิงคนหนึ่งก็พูดภาษาจีนไหหลำส่วนอีกคนหนึ่งก็พูดภาษาจีนกลางก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถสื่อสารกันได้เข้าใจค่ะ
อืม อืมใช่ค่ะจะสังเกตเห็นว่าภาษาจีนกลางและภาษาจีนไหหลำนั้นจะมีการออกเสียงที่แตกต่างกันถึงแม้ว่าสองภาษาจะมีการออกเสียงที่แตกต่างกันนะคะแต่ก็ยังมีความหมายเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ
ใช่ค่ะ
อารยธรรมจีนนะคะมีแหล่งกำเนิดอยู่ที่บริเวณลุ่มแม่น้ำเหลืองค่ะหรืออยู่ทางภาคกลางของจีนในปัจจุบันซึ่งสร้างขึ้นโดยชาวฮั่นแล้วก็สืบทอดกันมาร่วมกับชนเผ่าอื่นๆจนถึงทุกวันนี้เป็นเวลายาวนานไม่ต่ำกว่า 5,000 ปีมาแล้วค่ะ ส่วนสมัยนั้นนะคะในภาคอื่นๆของจีนก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนละเผ่าพันธุ์กับชาวฮั่นค่ะ ซึ่งก็ใช้คนละภาษา มีประเพณีและวัฒนธรรมที่แตกต่างจากชาวฮั่นเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็ยังมีชนเผ่าจำนวนไม่น้อยนะคะที่ยังคงรักษาสถานะของตนเองไว้เป็นชนกลุ่มน้อยของจีนจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ภาษาจีนไหหลำนะคะ เป็นภาษาที่พูดในมณฑลไหหนาน ซึ่งมณฑลไหหนานเป็นมณฑลที่มีขนาดเล็กที่สุดของประเทศจีน โดยอยู่ทางตอนใต้สุดของประเทศ ประกอบด้วยเกาะหลายเกาะ โดยมีเกาะที่ใหญ่ที่สุดก็คือเกาะไหหลำ ส่วนภาษาจีนกลางเป็นภาษามาตรฐานที่คนจีนใช้สื่อสารเพื่อให้มีความเข้าใจตรงกัน
นับตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉิน ชาวฮั่นที่อยู่ภาคกลางเริ่มอพยพลงมาทางภาคใต้เป็นจำนวนมาก ซึ่งสาเหตุในการอพยพก็คือ ปัญหาสงคราม ภัยธรรมชาติ หรือหาที่ทำกินใหม่ จึงทำให้ส่งผลกระทบต่อภาษาในสองด้านคือ 1. ทำให้ภาษาจีนดั้งเดิมเกิดความแตกแยกภายในมากขึ้น อันเป็นที่มาของภาษาท้องถิ่นหลายภาษาในปัจจุบันนี้ 2. ทำให้เกิดการผสมผสานระหว่างภาษาจีนดั้งเดิมกับภาษาของชาวเผ่าพื้นเมือง ในภาคใต้ของจีน ซึ่งเป็นที่มาของภาษาท้องถิ่นหลายภาษาในปัจจุบัน แต่อย่างไรก็ตามภาษาเดิมของชนเผ่าพื้นเมืองต่างๆ ไม่ได้หายไปจากภาษาจีนที่เกิดใหม่อย่างสิ้นเชิง แต่ยังมีร่องรอยให้เห็นได้ชัดเจนจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าในการออกเสียง คำศัพท์ หรือไวยากรณ์ โดยเฉพาะในระบบการออกเสียง นี่คือสาเหตุสำคัญที่ปัจจุบันการออกเสียงภาษาท้องถิ่นของภาษาจีนหลายภาษาที่ใช้อยู่ในภาคใต้ จึงแตกต่างจากการออกเสียงภาษาจีนในภาคกลางและภาคเหนือมาก ต่อไปจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างภาษาจีนกลางและภาษาจีนไหหลำนะคะ ซึ่งจะมีทั้งประเภทของคำ โดยกลุ่มของพวกเราจะแบ่งออกเป็นประเภทของคำนามและคำกริยา มีประโยค และมีบทสนทนาค่ะ
吃、
食 กิน
读、
พัก อ่าน
唱歌、
唱歌 ร้องเพลง
车、
车 รถยนต์
椅子、
电脚 เก้าอี้
家。
厝 บ้าน
你叫什么名字？
你叫啥名？
คุณชื่ออะไร
你从哪国来？
你按美国来？
คุณมาจากประเทศอะไร
你多大？
你偌大岁？
คุณอายุเท่าไหร่ 你要去哪儿？
ดูฮูเด
คุณจะไปไหน 你好。
你好，你好吗？
我很好，你呢？
我也很好。
他是哪国人？
他是中国人。
他做什么工作？
他是医生。
ดู
ดูดูบ่
กวาโอ ดูวะ
我要。
สวัสดี
สวัสดี สบายดีไหม
ฉันสบายดี คุณล่ะ
ฉันก็สบายดี
ดูติมีก๊กนัง
我伫中国人。
ดูโตมี่กัง
我伫伊地。
เขาเป็นคนประเทศอะไร
เขาเป็นคนจีน
เขาทำงานอะไร
เขาเป็นหมอ
ค่ะสรุปนะคะ เนื่องจากประชาชนในภาคกลางจะต้องอพยพลงมาอยู่ในภาคใต้ในมณฑลไหหนาน จึงทำให้เกิดการผสมระหว่างภาษาจีนกลางและภาษาจีนไหหลำขึ้น ทำให้เกิดความแตกแยกระหว่างสองภาษา อันเป็นสาเหตุทำให้เกิดภาษาจีนท้องถิ่นขึ้นในปัจจุบันค่ะ